สวัสดีครับอยู่กับผม GAmerGhot ทีวีแล้วเกมเล่นหนึ่งเกมนะครับ map Atlantis นะครับอยู่อยู่บน part สามนะอยู่กับใครบ้างครับ
อยู่กับ Killkung game tv
SOP Gamer TV ฮะ
ผมอินดี้ครับ
แล้วก็ อินดี้ครับ
ตอน part นี้นี่หายไปตัวหนึ่งครับ
อินดี้ หายไปตัวหนึ่งคุณมิกกี้เขาไปซื้อของกับท่านพ่อและท่านแม่ โอเคผมจะไป
เราก็ปล่อยปล่อยอะไรโกครับ
เราควรปล่อยเขา
แอตแลนติส
นะ
ไปอย่างที่เป็นมันอาจจะเก็บอีกต่อไป
อืมใช่เฮ้ยน้ำติ๋งติ๋ง
ติ๋งติ๋งอย่าไปขุดขุด
ไอ้เต้อย่าขุดไปเยอะดิ
อย่าไปขุดตรงที่มันมีน้ำติ๋งติ๋งนะอันตราย
อ้าว ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวใครโทรมา
ไป
อ้าว
โทเอ้ย ถ้ามึงขุดทีนี้อ้า
โอ้ shit
ว
โอ้ shit
ใครขุด
โอ้
ใครขุด
โอ้โอ้ใครขุดใครขุด
โอ้
ใครขุดเมื่อกี้นี่มีคนขุด
โอ้โหโอ้โห
แต่ผมเป็นคนอุด
เอาอีกแล้วอีกแล้วอีก
ผมขอโทษ อันนี้ผมทำจริง
อุด
เอา
กรรม
อุด โอ้ เนี่ยเห็นไหมต้องอุดเลยเนี่ย
เอาไฟมาปักปะ
เอาที่เสร็จ เอากำกำแหลกแหลก
เอาไฟมาปักปะ โอเควันนี้เราจะมาทำอะไรกันฮะ
นะครับ มาทำ
ไม่รู้อะ ทำแมว
เออแมวเหรอ
ปลูกไม้ใต้ดินดีกว่า
โอเค
เออมาปลูกไม้เหรอ
ปลูกไม้ใต้ดินเลยเหรอ
ไม้ใต้ดิน
ปัญหาไหมครับ
ดินใต้
น้ำน้ำมันไม่น้ำมันเออคือใคร
ปลูกเสร็จแล้ว
เร็วจังวะ
ป่าจบคลิป
โอ้
ป่าจบคลิป เฮ้ยน้ำลงไปข้างล่าง
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เราก็
ก็โอเคปะ
ผลเสร็จแล้วครับ
จบเลยครับกราบแต่ว่าเหรอ
บ้า
ถุย
เฮ้ย
ไม่ห้ามกันเลยอ่ะ
อืม
ไม่
กรรม
มันเป็นเรื่องที่ดีโอ้ยน้ำน้ำน้ำ
เออมุกคุณนะมาดู
น้ำ
เอ็น พี ซี สองตัวนี้ฮะ
C C N นะครับ
มัน มันมองหน้ากันนานแล้วเนี่ย
โอ้ โหดูดู
P C P C ครับ
ดูน้องไก่น้องไก่มองหน้าเราอย่างแบบ
น้องไก่
ไก่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไป
<laughs> ไม่อยากร้องต่ออ่ะ
เฮ้ยเราไปทำดันเจียนเฮ้ยขอเหล็กสามก้อนนะจะไปทำ pickaxe
ผมจะทำ pickaxe
เอาเลย
แอค
อยู่เนี่ย
ขุดไปเลย
บิ๊กแอค
นี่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 ใครจะเอาใครจะเอาพริกแกงมาเอานี่นี่มาของผมใช้อยู่แต่ยังใช้ไม่พังหรอก อาคิวกุ้งเอาไปก่อน
โอ้
อยู่ในตัวคุณละ
จุกุ้งครับ
อ้าว
pickaxe เหล็กเลย
กุ้ง
ให้เคียวกุ้งอยู่ที่ที่โกด
ช่างมาเถอะ
ให้กุ้งแต่อยู่โกด
โอ้
เออ โอ้ นะครับ
ถูกไหม
ผมนี่กุ้มเลยเนี่ยโอเคทุกคนพร้อมยัง
ยัง
ไปก่อนแล้วอะ
เอา
โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนที่ขุดไปที่ขุดเหล็กเลยนะโอเคลงดันละ
เอาดาบ ดาบหินพอมั้ง
ผมนี่ ผมนี่ปวดหัวเลยครับ
ดับหินพอแล้วไม่มีอะไรมากหรอกแอตแลนติสอะไม่มีตัวเหี้ยอะไรน่ากลัวแล้ว
เหรอ
พักมาพักแม่ง
เหรอ
ไม่มีตัวอะไรน่ากลัวแม่งแหนมาแบบ
เหรอ
คณะอะไรทีเดียว
เหรอเห็นคนตายทุกคนเลยนะเหรอ
เหมือนกับมีงานบุญแถวบ้าน
มาไม่กลัวไม่กลัวกู
โอ้โหได้ยินเสียงประเดิมก่อนเลย
กูหิวตาย
เหมือนกับการบุญแถวบ้าน
เอ้ยตรงนี้มันมีอันนี้ต่อนี่หว่าเอ้ยแต่มันไม่มีเหี้ยอะไรเลย
แยกย้ายกันไปนะ
กูมาแล้ว
เฮ้ย
diamond กูเป็นคนขุดลงมาเอง
โอ้โหตรงนี้เรา
ขุดลง
เฮ้
มาแม่งไม่ไปดีกว่า
มาด้วย
ยย้อยๆแบบนี้สีสีย้อยๆแบบนี้กูว่าละ
ขอลองขุดดู
ลาลาว ลาวาชัวร์เอ้ยเราทำเบ็ดกันไหม จะได้
เรา
อ่ะ
ตกปลา
เวยหัวคานะครับ
เฮ้ยเจอ emerald
โจเจ๋ง
รออะไรครับตบมือเดี๋ยวครับ
รอครับตบมือสิโอ
โอ้ ตบ้มือเดี๋ยว
ย
เพื่อจะ
ครับตบตบ อ้าวลาก่อยครับ
ไหนบอกไม่มีตัวอะไรโหดไง
เนี่ย
ใช่
<laughs> คิวกุ้งพูดคิวกุ้งพูดพี่โก๊ตไม่ได้พูด
ไม่มีแล้วลมพัด
กุ้งพูดนะครับ
ก็บอกว่าลมพัดเอ้ยแล้วนายตายที่ไหนล่ะ
ครับ
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวไปเก็บของเอง
เอ้ย skeleton ระวังระวัง skeleton
แปลว่าพี่โก๊ตตายตรงนี้ เย่เย่ skeleton drop กระดูก
เจ
เอ้ย skeleton มันทำไมมันเกิดเยอะจังวะ
ก็เป็นไงอะไม่โหด
ไม่มันไม่โหดมันไม่อะไรหรอก skeleton นะกากากังกังล้นล้น
คิวกุ้งผมขอผมขอกระดูกดิคิวกุ้ง
เจอ Enderman นี่เป็นไง
เดี๋ยวทำไม
ทำไร่สวนนาฮะ
โอ้ เจอแล้วก็ยิ้มเนี่ยครับ
คิวกุ้งผมขอกระดูก
ครับผม
เอากระดูก
เอาไป
มา
เจอทีเรายิ้มเลยแบบ
นี่คือการปล้นกระดูก
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เฮ้ยเราเจอถ่านถ่านเยอะแยะเลยเนี่ย
ถ่านนี้ขุดสิเออเราต้องใช้ถ่าน
ถ่านนะ
แม้เรานี้ไม่เราไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ เอ ไอนะครับอยู่ในแมป
เพราะเราเพราะเราเป็นคนเดินทาง
โหถ่านเต็มเลย
โอ้ย
โอ้ยเต็มเลยถ่านโอ้โห
โอ้มีแต่ถ่าน
แล้วแล้วทางกลับอยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้
อยู่ตรงนั้นแหละครับ
จำได้ผมจำได้ผมจำได้
ถ้าไม่รู้ก็คือขุดดิ่งเอ้ย กูเห็นก้อนอะไรอ๋อนึกว่า emerald โอ้เจอ emerald ครับดวงดีเอ้ย
โอ้โห
จำไม่ว่ามึงเจอเพชรไม่ใช่เหรอบันนี่หลังไมค์อะ
ใช่กำลังไปหาอยู่เนี่ย คือตอนนั้นแม่ง
แล้วเพชรมันอยู่ตรงไหนอะเสียงกับ
กำลังไปหาอยู่ไงเพื่อน
หลังไม่ไม่หลัง
ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เราไม่หา
ใจเย็นๆ
เอ้า ไอ
มันต้องใจเย็นๆเอาคิวตรง
โอเค นะผมจำได้ผมผ่าน
โอ้เย่เย่เย่
ม่านน้ำไปหนึ่ง
เฮ
โอ้เย่
อ้อนี่ไง
ลเย่วู้
นี่ไง
โอ้เย่
เฮลเย่
จำทางผมเจอทางแล้วคุณ
กี่ก้อน
สี่ก้อนมั้ง
เฮลเย่เฮลเย่
เจอเพชร
ขุดทองแป๊บเดี๋ยวค่อยขุดเพชร
กี่ก้อน
โอ้
เดี๋ยวให้เราไป
ขุดทองก่อนเพชร
ขุดทอง
เดี๋ยว
โอเคขุดทองเสร็จแล้วไปขุดเพชรต่อ
ทองแป๊บ เอ้ยอย่าเพิ่งไปขุดเพชรเดี๋ยวกูขุดเองนี่เราจะได้
ขุดทอง
ไม่เอา
เห็นว่า
โอ้
กูเจอเพชรแล้วกูจะไปขุดเอง วิ่ง
มึงอัดปะล่ะ
อัดอยู่
เออ
เอากำเปิด
ยูอัด
ปึ๊บชึบอ่ะฮะโอ้ยพี่ด้านบนนี้พี่ด้านบนนี้มีเลวีนอีกเอ้ยไม่ใช่เลวีนเขาเรียกว่าอะไร
Diamond
ฮัลโหล
Diamond Diamond emerald
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ย เราเจอของดี
emerald
Diamond
เจอ emerald แล้วขุด จบ
โอ้โหเจอของดีอีกแล้วเรา
โอ้ยลาวาไอ้สัส
ตายนะจ๊ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ด
ตกใจูเฉย
พูดดิเราว้าว
โอ้รอลาอีจ้า
ตกใจเฉยตกใจเฉย
พูดไม่เพราะเลยเนี่ยเอ้ยเจอเหล็กเย่
คิวเราเจออะไรอ่ะ
เราเจออะไรอ่ะ
ดูนี่
เอ้ยเราเจอถ่าน
อู้เราเจอเราเจอหิน
เราเจออะไรไหนพี่เจออะไร
เจอเรกเจอเรก
ไลฟูน
ไหนเจอเรก
เจอเรก
เฮ้ยเอา redstone ไหม
เรก
เลขเลขเจอเลขอู้อู้
redstone เอามาไปได้ทำวงจร
เอาเป็น
ทำไมตรงนี้มันมี
เจอเลข
เอาไปทำบันไดเล่นป่ะเอ้ยไปทำไอ้รางรถไฟไปเถอะแบบว่าขี้เกียจเดินเนี้ยขึ้นลงเฉย
รางวะ โอ้
โอ
ๆมั้นจะถึงป่าวะ
เท่าไหร่ เดี๋ยวขุดไม้ก่อนแม่งไม่มีท็อตใช้ขุดไม้ที่
ผมนี่ปวดหัวเลยอ่ะ
abandoned mine เออมันเรียกว่า
โอเค
abandoned mine แม่งอยู่
เอ้
ตอนนี้
ตรงนี้
ยผมเจอผมเจอทางอีกอันนึงว่ะ
เออโอเคเออ
ลูกไก่เยอะเลยตอนนี้
ไม่ต้องไม่ต้อง
ก็รอแล้วตบมือเดียว
Diamond โอ้
เจอแล้วเหรอ
เจออีกแล้ว
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เอ้ยไหนขอดูหน่อย
อ้าวให้ตบมืออ่ะ
ไม่เคยเห็นเพชร
เจ็ดก้อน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 
เพชร
ตอนเจ็ด
เก็บก่อนทำไมไอ้นี่มันเจอแต่ได้มอได้มอ
<laughs> ได้มอนเฮ้ยเจอทองว่ะ
เออขุดเลยพี่
โอ้ทองผมก็มีไปขุดทองกันไป
โอ้ทองเต็มเลย
ไม่เอาเรากลัว
พี่โก้ไปขุดทองเอ้ย emerald
โอ้ลงเหมืองแล้วโอ้ย
เจ็ดก้อนจอนเก็บ
ทำไมเจอ emerald บ่อยจังวะ
จอนเก็บ
กรรม
หรือว่าเจ้าของ
จอน
map เขาต้องการให้ใช้ emerald เยอะ
เออประมาณนั้น
งั้นเลยเหรอมึงรู้ใช่ไหม emerald ตรงไหน
<laughs>
ให้สะสม
บ้างเนี่ย
emerald ห้าล้านอัน
ๆโอ้โห
โอ้
อ่ะร้านอันบ้า
สิบอันถึงเปล่าไม่ไม่รู้เลย
เอ้ยผมมี emerald สามก้อนแล้วตอนนี้ดวงดีมาก
ผมก็มีสามก้อน diamond เจ็ดก้อน
อ้าวลาก่อย
อ้าวคุณเป็นเฮ้ยผมก็จะ
ลาก่อยเลย
dead แล้วเราก็จะ dead แล้วเราก็จะ dead แล้ว
ขึ้นไป
เรา
เพิ่งสังเกตว่าหิว
ก่อนเลยฮะ
ไปฆ่าตัวตายอ่ะเราไปฆ่าตัวตายไม่ใช่เหรอ
เพิ่งสัง เพิ่งสังเกตว่าหิว โอ้ยใครมีอาหารมั่ง
คือใครใครจะหิวอ่ะขึ้นไปให้น้ำฆ่าเลย
เฮ้ยไม่เอาจะเก็บเวล
เฮ้ยพี่โก๊ตพี่พี่เหลือเลือดเท่าไหร่
เหลือเลือดเต็มเหลือเลือดเลือดเนี่ยลดไปนิดเดียว
เอ้ยแล้วอาหารล่ะ
อ่านเอาเลย
creeper สวัสดี creeper แป๊บนึงนะขอคุณนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไปบวก
ชิปแล้วไง
อ่าลิโดบันโนไปแล้วโดไปแล้ว
โอ้แล้วขึ้นทางไหน
โดนบันนี่
อ่ะ
วะ
เด้อ
คิวกุ้งคิวกุ้งมาหาผมนี่ผมมีอยู่ขนมปังเยอะด้วย
เอามามามาเร็วเร็ว
อุ้ยปัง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 
ก่อนจะ
เราเล่นมีอยู่สองอัน
ก่อนจะเดท
กำ
โคตรเยอะอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนขึ้นมาข้างบนเดินมาเรื่อย
ก่อนเราจะเดท ขึ้นทางไหนอ่ะ
โอ้โหลงเหมืองดัง
คือทางไหนอ่ะ
อยู่ไหนกันนะเดี๋ยวไปหา
คุณมาหาผมหน่อย ก็อยู่ไหนอ่ะอยู่กับพี่พึกเนี่ย
ๆคุณอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวอยู่พี่โก๊ตเหรอ โอเค
เออ
เดี๋ยวบวก creeper แป๊บนึงเดี๋ยวไปหา
เฮ้ยคิวเจอแล้วเห็นชื่อแล้วคิว
อ่ะผมผมเห็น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 
ไหน ไหนอ่ะ อ๋อนั่นไงไง
เราเราจะเห็นชื่อแล้ว
โอเคถ้าเจอแล้วเดี๋ยวผมไม่ไม่ไปหาแล้วนะ ไปหาของต่อแล้วกัน
จะตายแล้ว อุ้ยเสียงอะไรวะ
ให้เสียงอะไรคุณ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 
เอ้ยกามกูอัดอยู่ปะเนี่ยเอาไม่ได้อัดเอ้ยหรืออัดโอ้ย
อ้าว
อุ้ย
creeper ระเบิด
อ้าว เหลือเหลือเหลือเท่าไหร่ครับคุณคิวกุ้งอ่ะ
ตกใจเลย
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปโดอีกพี่โก๊ตไปโดหมดเลย
แป๊บนึงโปรแกรมอัดหลุดปะวะ
อ้าวกรรม
หลุดเหรอ
เฮ้ยอย่าบอกนะที่กูอัดมันทั้งหมดหายอ่ะ
ไอ้ไรผมอัดไว้อยู่
พี่โก๊ตแบ่งแบ่งแบ่งคิวกุ้งด้วยอ่ะ
อ้าวเฮียแล้ว
อ้าวเข้าพี่เหมือนเดิม
เจอ
เข้าไปที่
เงี้ยวอ่ะ
spawner อะ
พี่แล้ว เข้าพี่ไปที่พี่หมดแล้ว
โอ้โหโปรแกรมอัดหลุดครับ
อยู่ที่คิวอยู่ที่คิว
อ๋
โอ้โหเฮีย
ลาก่อยรับลาก่อย
โอ้โหงั้นกูเปิดคลิปเองก็ได้มา
พาร์ท
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
หนึ่งสองสาม เอ้า
ดี
ครับ โอ้เสียดายครับคิวคุงแม่งคิวคุงเฮียคิวเฮียเอ้ย
เอา ด่าตัวเอง
ด่า
อ้าว
ทำไมอะ
ตัวเอง
กิน กินดิครับคุณคิวกุ้งเขาให้
หนึ่ง
ใช่
ไปอ่ะ
สองสามแล้วผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมตอนนี้คุณก็อยู่กับรายการ Killkung game tv กับแบบอารันตริสแต่ผมอยู่ใต้ดินแล้วก็อยู่กับอินดี้คุงและ เอ่อซบเกมเมอร์แล้วก็พี่พรึก
พี่โกส
GAmerGhot TV นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับแค่เมื่อกี้ผมนึกว่าตัวเอง
ใส่โรตีป่ะฮะ
ทันเมื่อกี้ไม่ทันเห็น frame rate ไงโอ้โหแปลว่าผมโปรแกรมอัดหลุดครับ fail ครับ เออความจริงพวก คนพวกนี้เขาอัดก่อนผมไปแล้วนะ
ฮ่าฮ่า
นะ
อัดตั้ง
ปวดหัว
ขอโทษ
นานแล้ว
เลย
ด้วยนะครับ เออตอนที่ผมอัดก็ไปเจอ
ใช่
emerald สามก้อนนะครับดีมากเลย แล้วแล้วบันนี่คุงเขาก็ได้เพชรมาเยอะใช้ได้
อืม
เจ็ดก้อนฮะเอ้ยดาบแตกเว้ย
เลย
ตอน
เอาดับแตกสวยไง
ดาบแตกตีเย็นแมงมุมอีกไม่ได้แล้วโอ้โหทางโดนตาแล้วใครมีดาบเผื่อผมมั้ง
ก็ว่าทำไมมันลื่นๆแปลกๆ
เฮ้ยทุกคนมีดาบเผื่อผมไหม
อ๋อ
วันนี้ก็มีคนคนหนึ่งที่พลาดอ้าว
โอ้เคเคมาเฮ้ยตรงนี้มันจุดปั๊มเวลเลย
ไม่เอาลาปิดหน่อยเหรอไม่เอาลาปิดหน่อยเหรอ
เออ
โอ้ย
มันตรงนี้มันจุดปั๊มเวลเลยไม่ใช่เหรอวะ
อร่อยเลยนะลาปิดอะ
เฮ้ยเราทำตรงนี้มันจุดปั๊มเวลมานี่กันกันไว้แบบนี้
ผมก็มีจุดหนึ่งที่ผมขังซอมบี้ไว้นะ
โอ้โห
โอ้ดาบแตกไม่อยากบวกเว้ย
กันไว้แบบนี้ อุ้ยเกิดเลยตกใจ
เออเอาดิเอาดิรออะไรรออะไรรออะไรตีดิตีตีตี
ซอมบี้อยู่ท็อปด้วย ทุกคนออกมาออกมาทุกคนเราจะให้ซอมบี้มันแบบไอ้นี่ไว้
สวัสดีพวกเรา
เอาสิอ่ะเออนั่นแหละอ้าว
เอ้ยอย่าปิดไฟนะ
อ้าว
อยู่เฟสโอ้โหโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยมาแล้ว
ไอพี่ระวังพี่ระวังอุ้ยอุ้ยเลือดเหลือสองเลือดเหลือสองเอ้ยเลือดเหลือสาม เอาแล้วอย่าอย่ากั้นสิลูก
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเร็ว
ไหนบอกว่าไม่เท่าไหร่ใครบอกไม่เท่าไหร่วะ
ไม่มีไรลมพัดเย็นสบายดี
ไปขึ้นไปกัน
<laughs> ใครบอกไม่เท่าไหร่วะ
โอ้ย
ดีขึ้นไปไป
เอ้ย
คอมจิ๋ว
อยู่ดีซอมบี้ก็ด่าพี่โก๊ต
เฮ้ ไอ้เหี้ย
เอาด่าอะไร
เฮีย
<laughs> อย่างเลวอ่ะ
ทางไหนวะเนี่ย
ก็ทางไหนอ่ะแล้วพวกมึงขึ้นกันทางไหนเนี่ยกูงงเลย
เอานี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอทางแล้ว โอเคเจอทางแล้ว
เป็นบนสักละ
อ้าวอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่
ทางนี้มาทางนี้นี่เออเนี่ยมาทางนี้จำได้จำได้
ไหน
นี่
ตรงไหนวะ
นี่นี่นี่ทางเข้าอยู่นี่นี่ครับ
ไปก่อนเลย นี่ ขึ้นไปตรงตรงไปเลี้ยวซ้าย พี่โก๊ตนะเห็นชื่อยัง
ไปรับพี่โก๊ตก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวผมรับเองไม่เป็นไรนี่
หืม
พี่โก๊ตอยู่นี่
ครับผม
เอา
เราไปเลี้ยงไก่กันดีกว่า
ตกใจ
เราไปเลี้ยงไก่กันดีกว่า
ไปแลกปลาเป็นฮีโร่บายฮะ
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
เราไปเลี้ยงไก่กันดีกว่าแม่งสู้ไม่ได้ โอเค
ทางอยู่นี่พี่
เอ้าปลูกต้นไม้ใต้ดินมันจะพอเหรอ
ก็ไม่มีทางอื่นแล้วอ่ะ
เขียนป้ายกำกับไว้เนี่ย
อืม เดี๋ยวเอา pickaxe สองอันมาฆ่ากันก่อน
อาหารเหลือสองแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มามามา
สองเลยเหรอ
ผมนี่กรี๊ดเลยทีเดียว
ไม่มีหรอกเราก็พูดไปงั้นแหละมามามา
เอ้ยมีเอ้ยมีไข่หลายฟองด้วยอ่ะโอ้ยไข่ตั้งหลาย
ไม่
เฮ้ยทำง่ายดีทีดีนะครับ
ฟอง
นี่ผมผมทำไงแล้วนะครับคิวกุ้ง
นี่
ไม่ไม่ออกว่ะ
กุ้งเห็นในมือผมไหม
ไม่ออกเลย
อุ้ยแม่งได้ diamond มาเราจะเก็บ diamond ไว้บูชาอย่าเพิ่งใช้ครับ
พี่โก๊ตเห็นในมือผมไหม
ไม่รู้หิว
หิว
เอาพี่เอานี่ไปประทังชีวิตก่อน
กินเนื้อซอม กินเนื้อซอมบี้ไปก่อน
กินเนื้อซอมบี้แล้วกินนิ่งๆนะ
ไหนไหน ไหนไหน
เอาเนื้อซอมบี้เอาเนื้อซอมบี้ไป
เอ้ยเอาวัวมาดิเสกวัวมาดิ
อยู่นี่นี่
เอาไป เฮ้ยไม่เอา
เสกวัวทำไมอ่ะ
เฮ้ยเสกทำไม
เอามาเอามาแบบตักนมตักนมไงตักนมมันก็ทำให้หายหิวไง
ไม่มีวัว เกลียดสิมันมีแต่วัวพริก
ไม่มีวัวเหรอ
ไม่มีวัว
เอา เน่าดิ
มันใช่ไง
เอามาตักนมให้มันหายหิวเงี้ย
มีด้วยเหรอ
เดี๋ยว
งั้นแมวแมวเอามาทำอะไรอะล่าปลาเหรอฮะ
แมวมากัน creeper
เนื้อซอมบี้ที่อร่อยเกิน
เออจริง
หมาป่า
นี่ได้เอมาลองมาด้วย
พี่พี่โก้ครับเบ็ดเบ็ดอยู่ไหนครับผมขอตกหน่อย
เออตกปลาหน่อยก็ดีอ่ะ
เบ็ดเนี่ย
เอ้ยเราทำเบ็ดเลยดีกว่าไหมงั้นอะ
เอาคุณคิวเอามาหน่อยครับ
อ่าเอาเบ็ดไปครับ
เอาเบ็ด
เบ็ดเลยทีเดียว
เอาเบ็ดเอาเบ็ดเอ้ยไม่มีไม้แล้วอ่ะเพื่อน
คือไม้ใต้ดินมันไม่โตอ่ะ
ไม้ไม่ไม้ไม่โตอ่ะ ทำไงดีวะ
เออเดี๋ยวผมไป
จะขึ้นไปเหนือน้ำไหมขึ้นไปเหนือน้ำไหม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปขุดเองผมไปขุดเอง
ปัญหาใหม่มาน้ำมันเล็กไปวะ
กำ
เมื่อก่อนยังตกได้ไม่เหรอเจ๊
บ่อเล็กไป ไม่มันตกได้อะตกได้
เอ้ยเอ้ยเสียงใครเสียงใคร
โอ้
เสียงอะไรอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปเองผมขึ้นมาหาเดี๋ยวผมขึ้นมาตัดไม้ให้
เอาน้ำมาให้ด้วยนะครับ
อืม นะ
เอ้ยลืมเปิด Shadow แป๊บนึง
น้ำ
อืม
Shadow
ชิดโด ชิดโด
ไอ้ที่ผมไม่ใช้อันนี้โดยตรงเพราะว่ามันแบบว่า
ตักตักน้ำมาให้หน่อยครับถังน้ำอยู่ที่ใครครับ
คือมันแสงมันแยงตาเข้าใจไหม
แสงมันเย็นแต่
คือไม่ใช้อันนี้โดยตรงว่าแสงมันแยงตาไง
โอ้ ไก่ไก่กี่ตัวเนี่ย
ร้อยตัวกำไม่ใช่
อ้าว กี่ตัวแล้ววะไม่รู้อะแต่รู้ว่า
โอเค ตอนนี้ก็ได้ถังออกซิเจนแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยใครได้เปิดประตูให้หน่อยเฮ้ยเปิดประตูให้หน่อย เร็วๆเปิดประตูให้หน่อย เร็วเมื่อกี้ไปโดน
ใครบอกให้ปิดประตูวะ
เมื่อกี้ไปโดน
โอ้ ชอบทำไมชอบปิดประตูจังเลยเนี่ย
มีอะไรเกิดขึ้นไหม
ก็อย่าบอกว่าอย่าปิดขุด layer ทิ้งแม่งเลยเอา
เอาคุณทิ้งก็เปิดไม่ได้ดิ เฮ้ยผมอยู่ข้างนอกเลย
ไว้อะไร
ไม่ผมขุดกระจกเข้าก็ได้
ไว้อัน ไว้อันเฮ้ยมีใครเนี่ย E I E I นี่อะไร แบบโอเค
พี่พี่พี่เขียนเอง
อย่าถาม
โอ้อะไรเนี่ย แบบโอเค โอเค
โอเค
โอเค โอเค
แบบ
ได้
เล็กไปเผาที่เดียวกันสิลูก
แบบใช้ได้ฮะแบบโอเค
แบบโอเคโอเค
โอเคเข้ามาแล้ว
เข้าใจ
โอ้โหแสงมันแยงตา
เออ แสงมันเยงแต่
ปรับ shadow แป๊บ
โอ้โหไก่
ผมไม่เข้าใจครับต้นไม้ไม่ทำไมไหนๆก็ปลูกไม่ได้แล้ว
เอ้ยทำอะไรนะเฮ้ย
เฮ้ยเอาไม้วางไว้มันโตได้นะผมเล่นกับมิกมันยังโตเลย
ทำอะไรอ่ะ
ไม่มันโตได้แต่มันนานอะ
ทำอะไรอ่ะ
ใช่มันนานไง
ทำอะไรอ่ะ
ผมทำแบบ sugar cane ปลูกเพื่ออะไร
เฮ้ยพี่พี่อย่าบังอย่าบังจะตกปลา
sugar cane ปลูกเพื่ออะไรวะ
เอา ปลามาประทานชีวิต
ประจานชีวิต
ชีวิต
ทำ
เสียงไมค์แตก
มันคือ
ช้าๆเสร็จพูดช้าๆ ประจานชีวิต
ประทานชีวิต
เอาความมาประทานชีวิต
จะชีวิต
เป็นอะไรมา
เป็นอะไรมากไหมเนี่ยนายอ่ะ
โอ้โหแม่งทีเดียวลงดิ่ง
ดิ่งมานะ
อิจฉา
บัซึม
เฮ้ยบันจี้จัมป์ตุ้ม
เฮ้ยบังทำไมกระสุนกูอ่ะ
ไม่รู้จะเล่นอะไรละ
คือตรงนี้ครับแล้วก็
งั้นเลย
เอาไว้อาบน้ำบ้า
เออ
เอ้ยลงไปรอบสิจะได้บัซึมบัซึมจริงๆบัซึมชักกระตุกด้วย
ไม่ตรงนี้ผมขอคุณได้ไหมครับคุณคิวกุ้ง
กุ้ง
ขออะไรฮะ
ขออะไรจ๊ะ
ขอแล้วครับ
ขอให้แบบมันไม่เป็นบล็อกนี้ได้ไหมเพราะเดี๋ยวเวลาคนมันเดิน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ตึงตึงตึงเออ เล่นอะไรวะเนี่ย
ขออะไรเหรอ
เล่นอะไรวะเนี่ยผมนี่ปวดหัวเลย
เอ้าก็ เออจริงเลยผมต้องไว้เดิน
ปวดหัวเลย
เอ้าก็มึงก็ไม่ได้มึงก็พวกมึงก็ไม่ได้กระโดดกันนี่หว่าพวกคุณนายก็ไม่ได้กระโดด
ปวดหัวเลย
ไม่เวลาลง
กันนี่หว่า
เวลาลงอ่ะมันจะโดด
อ๋องั้นก็ช่างมันเถอะนะ อ๋อแค่นี้พอ
เดี๋ยวขุดห้องเพิ่มไหม
ครับ
ปวดหัวเพิ่มเลยก็ดี
เออ
ขุดห้องเพิ่มบะขยายห้อง
เพราะว่ามัน
ไปขยายหน่อยขยายไปส่วนใน
ตรงนี้ก็แล้วกัน
ส่วนที่ปลอดภัยนะ
เฮ้ยผมขอฆ่าตัวใหญ่สักตัวสองตัวได้ไหมหิว
ไม่ได้
ใจเย็นใจเย็น
มันเยอะไปอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นยังน้อยอยู่
โอ้โห ดีดิ เอาให้เยอะกว่านี้
เฮ้ย นอนกันไหมนอนกันไหม save save
เออใช่
อ่ะนอนนอนนอนใช่ใช่ใช่
เชื่อผม ผมขอนอนแป๊บ
เฮ้ยถ้านอนแล้วเวลาตอนเช้ามันจะหายหิวปะ
แต่เรา
ไม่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 
แต่เราหายไปแต่แต่เราหายไป
ผมรู้ผมเรียนมา
หายไปจากโลกเลย
คนหนึ่ง
เอาพี่โก๊ตไม่นอนเนี่ย
เราหายไปคนหนึ่งเรา หายไปคนหนึ่ง
นอนนอนนอน ออม
จมน้ำอินดี้จมน้ำ
หายไปคนหนึ่ง
โอเคมาขุดห้องต่อ
อืมโอเคมา
ฮะ
ห้องนี้สูงสองอันบล็อกก็พอเนาะ จะได้โดดไม่ได้
กรรม
ทำไม
ก็ปลูกข้าวจะได้โดดไม่ได้ไงจะได้ไม่
อ๋อ
ผลผลิตจะได้ไม่เสีย
พี่ครูจะขุดห้องธรรมดาเพิ่มไง
เสียเลยทีเดียว
จะขุดปลูกปลูกแบบใช้ประหยัดน้ำอ่ะเข้าใจไหมพี่แบบวางหนึ่งอันแล้วนับไปฝั่งละสี่อ่ะเพราะน้ำมัน ไหลได้ขนาดนั้นอ่ะ
อยู่เป็นมีไร
เราไม่ช่วยขุดเรามาช่วยเราขุดห้องหน่อย
ไม่ไหวแล้วหิวอ่ะอยากฆ่าไก่อ่ะ
อย่าพึ่งเต้วางถุงกาวลงแล้วแล้วฟังเรา
อย่าพึ่ง เท่าไหร่บ้าง วางก่อนวางก่อนใจเย็น
เฮ้ยนี่คือเจ้าหน้าที่
ใจเย็นใจเย็น
นี่คือเจ้าหน้าที่วางถุงกาวเอามาวางถุงกาวลงเอาถุงกาวมาให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ดมเอง
<laughs>
เฮ้ยขอขอนะครับเนื้อเน่าสองอันในกล่อง
เฮ้ยอย่าวิ่งเลยเดี๋ยวยิงหรอก อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ผมผมขอนะครับเนื้อเน่าที่อยู่ในกล่องสองอัน
เอาเลยเดี๋ยวเน่ากินเลยไม่ใครว่า
เนี่ยเป็นไงบ้างแม่ เป็นไงบ้าง เอ้า
โอเคช่วยขุดเราหน่อยเนี่ยความยาวประมาณนี้ อ่ะความยาวประมาณนี้พอไม่ขี้เกียจขุดเยอะ โอเค
จีจี
จีจี
เอ้ยมันจะหมดแล้วเร็วๆรีห้าวิสี่วิ
จีจี สิบเก้านาทีผ่านไปนะครับก็ได้
สาม สอง หนึ่ง
ลายมาเยอะแยะเลย
ฮัลโหล
เย้
ของเรากี่นาทีไม่รู้ครับเพราะโปรแกรมอัดหลุด อัดหนึ่งนาทีแรกก็อัดหนึ่งนาทีแรกก็หลุดเลยเกมหน้าแล้วผมก็เพิ่งรู้ตัวตอนอัด
มีถังไหม เฮ้ย ใครมีถังบ้างเนี่ย
อ่ะมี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 ถังไหม
ไม่มี ครับเลยครับเลยแหลกเยอะแหลกเยอะรวยรวย
เอาถังมาเต้เอาถังมาเต้เอาถังมา เอาพี่ถังตก
เฮ้ยช่วยช่วยเราขุดห้องหน่อย
ผมพูดเสร็จแล้วเนี่ย
เอ้ยเสียงเสียงอะไรพัง
ไม่เนี่ยขุดเราไม่ pickaxe เราพังเมื่อกี้
เพลง
ช่วยผมขุดห้องหน่อย
ฝึก ฝึก
จะปลูกข้าวแล้วนะ
ผสมพันธุ์กัน
ปลูกเลยนะ
เย่เย่ผสมพันธุ์กันแล้ว
กล้าว
โอ้โห
ไก่ไก่ไก่ตั้มกัน
ไม่ตอนนี้เราอย่าเพิ่งผสมสนใจการปลูกเอาสนใจการเลี้ยงไก่ก่อน
ก็ไว้ข้างหลังอ่ะน่ะตรงตู้ตรงหลังอ่ะน่ะ ก็ไม่ได้เอาออกไปไหน
ใช่
<laughs> ไอ้นี่ก็ไก่อย่างเดียวเลย
ไก่
ไม่ โตไปจะได้ไม่ตาย
ครับ
โอ้
ให้คุ้มจับเรามีชีวิตหน่อย
โอ้
ให้คุ้มกับการมีชีวิตใช่ไหม
เฮ้ยได้ลูกไก่
คร
เย้
ฮะ
ับ
ได้ลูกไก่ ปลาไข่ได้ลูกไก่
แล้วลูกไก่ ผมนี่อึ้งไปเลยเนี่ย
เย้เย้
ผมนี่ปวดหัวเลยอ่ะ
เฮ้ยใครมี ใครมีดินนั่ง ใครมีดินนั่ง
ไม่มี ไม่มีเลย
มีแต่ดินน้ำมันเนี่ยกำ
ดิน
<laughs>
dirt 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 บล็อก dirt อะ dirt block
มีแต่ดินน้ำมันเนี่ย
มีน้ำมันเลยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวทำป้ายแม่งจะได้ไม่หลง เวลาลงดันไหนจะไม่หลง ไม่ใช่อะไรอะหลงกันตลอดเลย หลงทางขึ้นขึ้นไม่ถูก
มีแค่นี้เหรอ
อืมนี่แค่นี้แหละ เรนบงซากุระเพลงดาบชิงเรโซเอ็น
โอ้โห มาไปได้เลย
โอ้มาเป็นวันพีซเฮ้ย
เฮ้ย
บีดเปล่าวะบีดเปล่า
นี่ดิ
เฮ้ย
บริสเออบริส
บริช
บริส
บีดเฉยๆนี่มันไม่ได้นะต้องบีช
ดูปากดูปากนะแชร์นะคะบริช
บริส ดูปากดิฉันนะ
ดิซึม มิซึม
เล่นอะไรเนี่ย เก็บเราจะให้อย่าล้ำเราจะให้อย่ามันล้ำ
แป๊บนึงนะครับขอถามหน่อยครับใครมีข้าวสาลี่บ้างครับ
สาลี่
ไอ้เกิดไปโกโก้คันใช่ไหมครับ
<laughs>
โกโก้คันเลยทีเดียว
ไม่เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้
กับเหล้า
เอ้ย ทำขนมปังให้อยู่ไหนใครมีบ้าง
อยากมีแครอทถ้าเรามีแครอทเราก็รอดแล้วเนี่ย
ใช่
ผมมีนะแครอทแครอทตอนนั้นผมก็มีในกล่องนี่นะ
เลี้ยงแล้วเลี้ยงหมูได้ด้วยนะ ไหนอะ
ใช่ไหม ผมใส่ไว้ใน
ไม่รู้
กล่องไหน
กล่องนะ
เฮ้ยพี่อย่าวางนะสิเราอย่าวางบนดิน
ใครเอาไปกินล่ะ
ผมตบซอมบี้มันได้นะ
งั้นก็พยายามตบให้ให้ได้อีกรอบนึง
เอา
ตอนนี้ตอนนี้อาหารเหลือสองแล้วเนี่ย
ตอนนี้คือพยายามนึกอยู่ซอมบี้ที่อะไรซอมบี้ที่อะไรพกแครอทวะ
เอา
ไม่ซอมบี้
เออใช่
drop แครอทขนาดยัง drop ไอ้นี่เลย iron เลย
เออขนาดรอดยัง drop เลย
มันน่าจะพก
ไอรอนแมนยังรอดอกเลย
เฮ้ยหรือว่าผมทำหรือว่าผมตายแล้วมันตกวะ
โห drop ได้ก็ดีอะ
มั้ง
ตอนนี้หิวแล้ว
เฮ้ย ใครมีดินเยอะๆมั้งเนี่ยจะมาปลูกข้าวตรงเนี้ย
โอเค
หิวแล้ว
นี่ โอเคทำห้องเพิ่มมาแล้วนะ
ไม่พี่ผมมีวิธีแก้หิวด้วยนะพี่
กูไปปลูกไปปลูก
ทำอะไร
ฆ่าตัวตาย
ข้าวห้องนู้นไม่ได้ปลูกห้องนี้
โอ้โห
ไม่ห้องนู้น
วิธีที่
ไม่ห้องนู้นกูทำไว้เฉยๆ
ใครก็ได้ขออาสาหนึ่งคนครับไปฆ่า
อ๋อ
skeleton กับผม
ไป
skeleton ไป
ไม่ว่างนะ
เร็วไปไปไป
ไปไปสองคนวะ
มันไม่ใช่หนึ่งคนแล้วล่ะมันไปหมดเลย
เฮ้ยผมยังผมไม่ได้ไปนะ
เฮ้ยไปหน่อยเดี๋ยวพี่โก้ตายเดี๋ยวกูอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรลมพัดเดี๋ยวก็ลมเดี๋ยวลมก็พัดเอง
อันนี้กลัวอันนี้กลัวพี่โกตายหรือหรือพี่กลัวพี่โกเป็นตัวทวง
ห้องนู้นเอาไว้ปลูกแครอทไงบันนี่
อ๋อ
อ่ะแล้วอยู่ไหนอะซอมบี้มันอยู่เอ้ย
เออผมชอบไหมแครอท
skeleton อยู่ไหนอะ
แล้วมึงกัดระยะทางอะไรเนี่ยที่มึงขุดขนาดเนี้ย
กล่าวแล้วกล่าวแล้ว กล่าวกล่าว
เออได้วะได้วะได้วะ
กะจะเอาเลยเหรอ
กะเอาไม่ใช่กะจะเอา
ฮะ
เออถึงประวัติตรงเนี้ยเอ้ยน่าถึงนะ
ถึงถึง ผมกล่าวมาแล้ว
ผมกะมาแล้ว
ผมเคยลองทำแล้วได้แน่นอนโอ้โหเชื่อใจผม
นี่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 พี่โก๊ต
เดี๋ยวลองทำแล้วด้วย
หลงทางว่ะพี่
ด้วย
กำลังจะทำป้ายไป
เออแกต้องกำกับด้วยทำป้ายกำกับไปด้วย
บอกเลยให้ทำป้าย
โอเค
เออ
น้ำหนึ่ง
เดี๋ยว
เออพันนี้
บล็อกสามารถ
ทำป้าย
ทำก่อน
ทำได้ขนาดเนี้ย
ให้
วันนั้นแหละ
ผมเคยทดลองมาแล้ว
ว่า
น้ำหนึ่งบล็อกทำปลูกได้ขนาดนี้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอนี่ไงเออ
ขออะไร
จะกิน
ประธานชีวิต
ของกิน
มันอยู่ไหน
แล้วมีของกินเวอร์ชัน
เฮ้ยซอมบี้อยู่ไหนอะครับใครก็ได้มาพาฆ่าซอมบี้นะ
เดี๋ยวทำกล้าไปกำกับ
เจอแล้วเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วไงเออ
แครอท drop ไหม คือเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้อยู่เป็นดง
เรามีกรง spawn ซอมบี้อยู่ถ้าตกโดนแครอท
เออใช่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 
เอ้ยตรงเนี้ย
พี่พี่ออกก่อนออกก่อนออกก่อนมันเอาบาดเจ็บไปพี่
ยกบล็อกตกบล็อกอะ
เฮ้ยพอดีเลยว่ะ
พี่ระวังมันเอาบาดเจ็บไปพี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้ว
เอ้ยอันนี้รอโตก่อนเดี๋ยวค่อยย้ายนะคิว
โอ้เอาเชื่องช้ามาให้พวกกูอีก
ได้ได้
จะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่มีข้าวแล้วเหรอ
เอ้ยโก โกโก้โกโก้ โกโก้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 
จะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยกุ้งกุ้งผมมีนี่อยู่อะ
มีอะไร
พี่หิวหรืออะไร
จะตายแล้วเหลือเลือดเลือดหนึ่งก็ได้
เฮ้ยพี่โก๊ตผมขออะไรพี่โก๊ตอย่างนึงดิขอได้ขุดไอรอนพี่แป๊บนึงดิ
อะไร
ก่อนตาย
ไป
ก่อนจะ
ผมผม
หากฉัน
จากก่อน
ผมจะไปเก็บเนื้อซอมบี้ให้
ตา ย
อยากจะบอกรัก
เออชื่อโก มึงรักพี่โก๊ตเหรอ
ปาก
<laughs> ผมไม่ได้บอกเนี่ย
หากฉันได้ เฮ้ยผมว่าเราทำเป็นอัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายไม่ต้องหักแล้วตาย
อันเป็นอันดีไปไว้บันนี่มันจะคุ้มกว่าวะอันเป็นอันน่ะ
ฮะ เออใช่อันเป็นอันเพราะมันอันนึงได้สามเอ้ยเว้นสองช่องดิ
อันสองหรือหนึ่ง
เว้นสองเว้นสองจะคุ้มกว่า
งั้นเลยเหรอ
พี่โก๊ตทางขึ้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เออผมกราบมาแล้วอย่าเถียงผม
งั้นมึงวางตรงบล็อกที่เท่าไหร่ดีเอ่ย
พี่โก๊ตไปเลยพี่โก๊ตไปเลยผมเอาอาหารมาเยอะแล้ว
คือต้องวางสองช่องเว้นหนึ่งอันอะ กุ้งวางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้
มึงเรียกมึงเรียกสกู
เฮ้ย
วางตรงนี้ตรงนี้ผมบอกไว้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
โอเค มันจะวางได้สามอันไง
โอเคไป กูไฟตกไฟ
เสียงใคร เสียงใครทุบอะไรเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้อันนี้อันนี้ตรงนี้ตรงนี้กุ้ง
เดี๋ยว อยู่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ข้างๆ
อ่ะผมอยู่ทางออกแล้ว
ทางไหนเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ย
ไม่อันนี้จะวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ได้น้อย
เออจริงด้วย
วางฝั่งนี้ตรงนี้ตรงนี้
โก๊ตผมมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วไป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 
เฮ้ยใครทุบอะไรเนี่ย ใครทุบอะไร
หิวว่าพี่โก๊ตหิวเท่าไหร่พี่โก๊ตหิวเท่า
ไปเร็วไปเร็ว
แล้วก็ตรงนี้
ไหร่แล้วตอนเนี้ย
ศูนย์ศูนย์
ไม่หิวแล้วเหรอ
หิวศูนย์
เฮ้ยต้นไม้โต
หิวศูนย์
ต้นไม้โต
ศูนย์ ศูนย์
ต้นไม้โต
ขวาน
ชาลา
เฮ้ยเฉาเลย
แม่ง เฮ้ยตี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 ไม่มือตีมือตี
โอ้ย โอ้ย
ตีใบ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 ต้นไม้
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊ได้แล้ว
โตแล้ว เย่ปลูกปลูกปลูก
เฮลเย่
เดี๋ยวต้องขยายห้องปลูกต้นไม้โดยเฉพาะเลยเนี่ย
ปลุกแล้วปลุกแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
แอปเปิลแอปเปิล
โอ้ย
แม่ง
โอ้ตก แอปเปิล
ขอแอปเปิ้ลด่วน
ฮะ
แอปเปิลมีใบแอปเปิล
เอา โอ้ย
แอปเปิ้ลด่วนแอปเปิ้ล
โอ้ ย
แอปเปิ้ลด่วน
ใครหิวเยอะมั่งใครหิวเยอะมั่ง
เราเราไม่หิวเราไม่หิว
พี่โก๊
ผม
เนี่ยเดี๋ยว
ตพี่โก๊ตหิวเยอะไหม
เยอะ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 เลยอ่ะ
หิวสาม
โอ้ย
โอเค
เฮ้ยไข่ไก่ออกไก่ออกไก่ออก
นั่นแหละเดี๋ยวก็เต็ม อยู่เฉยๆดิพี่
ฮะไก่เลยนะ
เฮ้ยสองฟองเว้ยออกไข่ เฮ้ยหกฟอง
เฮ้ยเอ้ยเอา
ทำเค้กไหมทำเค้กดีกว่าไหม
เฮ้ยเค้กเค้กมันมันกินได้อ่ะ แล้วเรามีนมนมเหรอเรามีนมเหรอ
เออไม่มีนี่ว่ะ
เออเราไม่มีนม แล้วใครตบไก่วะนั่น
เฮ้ย
ไม่ไม่มีคนตบอ่ะขอตบไก่ได้ไหมนะกูหิวแล้วเนี่ยเอาประทานชีวิตหน่อย
เออตัวเดียวตัวเดียว
เอามาสามตัวเพราะมัน
ตัวเดียว
ไม่เอา
เยอะไป
ไม่เอาเนี่ยเห็นไหมมีลูกไก่อยู่ตัวนึง
เพราะว่านี่ไง
เฮ้ยอย่าฆ่า
อืม
เฮ้ยไก่เฮ้ยเราละ
สัตว์ลุงพีเคยสอนไว้
ใครใครมาตบอะไรเนี่ย
ไม่มันเยอะไปนะบอกให้เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวพวกเราจะไม่มีชีวิตรอดกัน
<laughs> เออ ใช่ โอ้เออ
โอ้เชื่อน่ะปล่อยให้ตายตายปล่อยให้พวกเราตาย
มันจะแดกข้าวเราไปอะดิเพื่อน
อืมใช่
มันกินข้าวเราแล้วเราไม่ได้กินอะไรมันเลย
คือมันก็เอาแค่เมล็ดไปไม่ใช่เหรอวะ
เออมัน
อืม
น่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นเป็นชีวิตไก่ เรารักไก่
เป็นชีวิตไก่ เรารักไก่
เราเป็นกะเพรากะเพรารักไก่
เรา
ฉันรักไก่
แล้วก็ชอบกินไก่
จะจบยังจะตายแล้ว
บ้าเลย
เออเดี๋ยวจะจบเดี๋ยวใกล้จบแล้ว
น่าจะจบได้นะโคตรยาว
เออป่ะจบก่อนดีกว่าปะ โอเค
อ้าวแล้วคิวกุ้งอ่ะ
สำหรับ part นี้ก็ นะ
โอเคสำหรับ part นี้ก็ see you again yesterday เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบาย
ก็ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ